สวัสดีครับอยู่กับสศักดาฝ่ายจัดซื้อบจกมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดซื้อนะครับคัดกรองคัดเกณฑ์รถเข้ามา ฝ่ายจัดซื้อก็ถือเป็นด่านแรกนะเป็นทัพหน้าเลยที่จะคัดสินค้าเข้ามาก่อนที่ฝ่ายขายจะเอาไปการันตีคุณภาพให้กับลูกค้าซึ่งแน่นอนนะครับผมเองอยู่หน้าร้าน standby นะครับจัดซื้อรถหรือดูรถตามบ้านหรือตามหน้าร้านหรือลานประมูลก็แล้วแต่นะครับก็จะไปไปดูกันซึ่งการดูเองเนี่ยก็จะดูจากถือว่าเป็นน้องใหม่นะถือว่าเป็นน้องใหม่ประสบการณ์การดูรถประมาณสักเกือบสิบปีที่ผ่านมาก็เราจะดูเกณฑ์แรกคือดูด้วยสายตาก่อน นะครับดูด้วยสายตานี่แหละว่ารถ part body โครงสร้างมันเดิมไหมก่อนที่เราจะมีการไปเช็คข้อมูลหนึ่ง สอง สาม สี่ตามที่เราน่าจะมาเล่าให้ฟังนะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันซึ่ง ดูรถเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันผมคิดว่านะระบบการดูรถก็คือเราจะดู ตำหนิสีนะครับภายนอกภายในนะแล้วก็ฟังเสียงเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ไปลองขับก่อนที่จะเช็คประวัติอะไรพวกนี้ซึ่งมาขั้นตอนแรก ก็จะดูที่นะครับโครงสร้างคือ เวลาตีราคารถหรือว่าเวลาซื้อรถเนี่ย ไม่รู้สิผมต้องเปิดฝากระโปรงหน้าก่อนเพราะผมถือว่าเป็นเป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะว่าคานหน้าเครื่องยนต์มาอยู่ตรงหน้าหน้าหมดอะนะครับไม่ไม่รวมถึงรถยี่ห้ออื่นๆที่มีเครื่องข้างหลังนะ <laughs> แล้วก็จะดูด้านหน้าก่อนดู part หน้าก็คือเปิดขึ้นมาดูว่าโอเคคานหน้านะครับฝากระโปรงเดิมไหมนะฝากระโปรงเดิมหรือเปล่าแล้วก็อย่างของโตโยต้าเองก็จะมีเพจเพจอยู่แก้มฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับ นะ คือลายแบรนด์อาจจะอยู่ตรงคานหน้าอยู่ตรงอีซูอะไรพวกนี้ก็จะดูนะดูเลขเพจดูลายผลิตเพราะว่ารถบางรุ่นบางคันเองเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าบางทีก็มีการแบบไปลากจดทะเบียนเงี้ยว่านะครับว่าไปจะดูว่าเนี่ยลายผลิตหรือว่าดูที่ belt ก็ได้นะดูที่ belt ก็ได้อันนี้เป็นเป็นมา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จะดูว่าตรงโอเคมันตรงกันไหมถ้ามีการลากจดเองบางทีมันก็จะมีผลต่อยอดจัดเวลาเราขายเงินเงินเชื่อหรือว่าเงินผ่อนให้กับลูกค้าก็จะดูปึ๊บ โอเคถ้าผ่าน ก็คือ ถ้า body เนี่ยดูแล้วผ่านหมดก็เราถึงจะไปเช็ค อีกทีหนึ่งในเรื่องของประวัติการซ่อมบำรุงมาไหมผ่านมากี่มือแล้วรถเจ้าของเก่าเป็นใครประวัติดีไหมมีชนมีคว่ำมาหรือเปล่าอันนั้นคือประวัติเชิงลึกแต่ถ้าเราดูจากข้างนอกแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากข้างนอกแล้วมีชนมาดูจากสายตาเนี่ยเราจะไม่เช็คต่อนะครับเราจะไม่เช็คต่อเราก็จะ ประมาณว่าช่วยขายประมาณนี้นะครับไม่ได้รับเข้าอะไรประมาณนั้นนะซึ่งวิธีการก็จะประมาณนี้เพราะว่าเราไม่ซื้อเลย เราไม่ซื้อเลยรถอุบัติเหตุเพราะว่าผมก็ถือว่าเราก็จะดูโดยละเอียดเหมือนกัน ดูโดยละเอียดคือเหมือนกับพี่ๆนะครับ เอฟ ซี หรือว่าพ่อค้ารถหรือว่าต่างๆนานาก็จะดูเหมือนกันนี่แหละ นะครับดูสภาพภายนอกภายในโดยเฉพาะโครงสร้างเองเนี่ยรถมือสองเองเนี่ยจำเป็นมากคือบางทีถ้าแบบคันไหนไม่ชัวร์ก็จะมีการแกะดูเป็นปกติก็คือแกะแกะหมดแหละ แกะดูเม็ดอาร์ค mark จุดนะครับแกะละเอียดยิบเหมือนกัน คือเพราะว่าการคัดกรองการซื้อเข้าเนี่ยคือมันพลาดไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าเราคัดพลาดนิดนึงก็มันก็จะเป็น ทำให้ฝ่ายขายนะครับแล้วก็ลูกค้าขาดความเชื่อมั่นซึ่งถือว่าด่านแรกเองเนี่ยผมมั่นใจว่าเราเองก็ไม่ได้ ทำให้ลูกค้าผิดหวัง แล้วก็เชื่อว่าประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกนะครับ detail ในการเช็คประวัติรถของเราเองเนี่ย มีเพียงพอที่จะกล้าการันตีให้กับลูกค้าโดยเฉพาะ คนที่ซื้อรถมือสองกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ท่านมั่นใจได้ว่ารถที่มีปัญหา มีอุบัติเหตุมีชนมีอะไรพวกนี้ไม่เอามาขาย ไอ้เรื่องตำนงตำหนิมีการเก็บงานริ้วรอยสีเก็บงานตามที่การใช้งานมามันต้องมีอยู่แล้ว ไม่เคยมีใครว่าไปการันตีรถมือสองว่าเอ้ยมันต้องใหม่มันรถป้ายแดงไม่ได้นะไม่ได้เลย เพราะอย่างน้อยคือมันผ่านการใช้งานมาแล้วจะวิ่งพันโลหนึ่งกิโลหรือสิบกิโลก็ถือว่าเป็นมือสองแล้ว ก็ถือว่าเป็นมือสองแล้วเราจะไปการันตีแบบนั้นไม่ได้เพียงแต่ว่าเราพูดตามอีกข้อเท็จจริงว่ารถ body โครงสร้าง part เดิมลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาที่ตรงไหนตำหนิอะไรมันต้องมีอยู่แล้วล่ะนิดนึงอ่ะมันต้องมีมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ มันต้องมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันต้องมีบางอย่างอย่างน้อยก็ต้องมีรอยสะเก็ดหินรอย ขนแมวอะไรพวกนี้ประมาณนั้นแหละนะ ซึ่งก็ดู หมดเลยดูหมดเลย ข้างหน้าด้านข้างด้านหลัง นะครับ body โครงสร้างช่วงลงช่วงล่างพวกนี้ ก่อนที่เราจะไปลองขับนะเพราะมันต้องมีการลองขับอีก มันก็จะต้องมีการลองขับไป test ดูว่าเครื่องยนต์ระบบเกียร์ยังใช้งานได้สมบูรณ์ไหมนอกจาก body part ภายนอกภายใน ดูตามดูทุกประตูทุกบานนะดูซอกดูอะไรมีการ พ่น มันชนมันคว่ำมันโดนชนฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งหน้าฝั่งหลังมาไหมก็จะมีการ ดู โดยละเอียดอันนี้คือ ดูต่อปกติถ้าถ้ามีเปิดเปิดด้านหน้ามาปั๊บนี่ถ้ามีด้านหน้าก็คือจบแล้ว จบแล้วนะ คือไม่ต้องไปดูแล้วข้างหลังสวยหน้าไม่สวยก็ ก็ผ่านพูดง่ายๆผ่าน นี่คือกระบวนการที่ผมทำมาประมาณเกือบน่าจะเกือบสิบปีแล้วนะครับทำมาตั้งแต่เรียนจบแล้ว <laughs> ก็ก็อันนี้คือดู ขั้นแรกเลยมาขั้นแรกเลย ขั้นแรกเลยโอเคถ้าดูเรียบร้อยหมดแล้วปุ๊บนี่รถสวยนะซื้อได้ก็จะเจรจาราคากับลูกค้า นะครับว่าราคาที่ผมไปต่อไหวลูกค้าไหว นะครับต่างคนต่างไหวนะครับผมไปต่อผมมีกำไรค้าขายกันได้สรุปสรุปราคา เพราะผมจะไม่ลองขับก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าราคาไม่ได้กันตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าเราไปลองขับเนี่ยมันเสียเวลาทั้งลูกค้าเสียเวลาทั้งผมแล้วโอกาสไปลองขับบนถนนใหญ่เนี่ยบางที ยังไม่ตกลงซื้อเลยไปเฉี่ยวไปชนกันซะละซวยกันมันมันไม่ได้นะคือถ้าโอเคผมดูแล้วสภาพ ผ่านทั้งภายนอกภายใน นะครับ ผมก็จะขออนุญาตลองขับ คือราคาผมให้ไว้แล้วแหละถ้าขับดีก็คือจบเลยแต่ถ้าขับไปดีก็ว่าอีกทีหนึ่ง แต่ถ้ารถมันเดิมยังไงมันก็ขับดีอยู่แล้วแหละถ้ารถไม่มีอุบัติเหตุยังไงดูแลรักษาดีถ้ามันเดิม ปุ๊บเสร็จแล้วถ้าลองขับผมลองขับผ่านเรียบร้อยแล้วก็ จะต้องมีการขอเช็คหน่อย นะครับดึงข้อมูลเชิงลึกที่ปกติแล้วเนี่ยอย่างของ Toyota หรือ Isuzu หรือว่าทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเองแหละขอมีสำเนาเล่มมีเล่มทะเบียนมีเลขตัวถังอะไรพวกนี้มันก็สามารถเช็คข้อมูลที่เป็นประวัติตั้งแต่วันออกเลยวันเกิดอะพูดง่ายๆคือเช็คแต่วันเกิดรถเลยว่ารถคันนี้ออกที่ไหนนะครับศูนย์ไหนเช็คระยะกี่กิโลไมล์กี่กิโลนะครับเคยภาษีขาดไหมภาษีระงับไหมมันก็ต้องมีการเช็คต้นเช็คไมล์คือง่ายๆคือเช็คเช็คข้อมูลเชิงลึกผมก็จะมาปริ้นไว้เป็นประวัติรถบางทีมันเป็น ถามว่ามันเอาจะมันจะเอามาเปิดจ๋าแบบมาอ่านให้ฟังเหมือนกับบทอาขยานอ่านมันรายงานเลยได้ไหมมันไม่ได้นะเพราะว่านี่มันกฎหมายคุ้มครองข้อมูลสิทธิส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ ก็ประกาศบังคับใช้แล้ว บางทีเราอาจจะไม่ได้แบบ เหมือนเมื่อก่อนนะเอาอะไรมากางเอาเล่มทะเบียนมากางอะไรพวกนี้นะครับเอารูปถ่ายอะไรมากางมันก็น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วนะครับเพราะว่าก็ต้องแบบว่าต้องการใช้สิทธิ์ก็ไม่ควรที่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นซึ่งเราก็ทำตามนโยบายกฎหมายภาครัฐนะครับที่ประกาศใช้มาใหม่ นี่ก็จะมีประมาณนั้นเสร็จแล้วปั๊บผมก็ซื้อเข้าจัดซื้อตามระบบก็ไปเก็บงานขายตั้งขาย ฝ่ายขายก็จะมั่นใจได้ว่าโอเครถที่สอศักดาเนี่ยคัดมา ผ่านละสามารถพูดกับลูกค้าได้อย่างเสียงดังฟังชัดเลยว่ารถ ไม่ชนไม่คว่ำตำนงตำหนิคือผมจะพยายามให้ทีมงานแจ้งลูกค้าเลยนะครับแจ้งไปเลยว่ามันต้องมีตำหนิบ้างในรถใหม่ๆมันต้องมีรอยนะครับรอยสะเก็ดของรอยกินคือบางทีไม่ต้องไปเก็บอาจจะแต้มสีเอาอะไรพวกนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่รถมือสองจะไม่มีตำหนินะครับโอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นก็ถ้าไม่มีตำหนิอะไรก็ต้องมีไมล์ใช้งานไปแล้วนะครับไมล์ใช้ไมล์ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเงี้ยไม่ได้บอกว่าห้าโลสิบโลก็ถือว่าเป็นมือสองก็เท่ามาขายนะนะครับซึ่งราคาเองเนี่ยผมว่ามันก็ต้อง drop ลงไปให้คือต้องแบบบางทีหลายคนซื้อรถใหม่มาเสียดายรถยังใหม่ๆอยู่แล้วเนี่ยขาดทุนหลายแสนเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นไปตามกลไกตลาดเพราะว่าทุกวันนี้เองราคา เวลาผมตีราคามาตั้งขายมันก็จะมี เว็บราคากลางนะครับมีการจัดราคาตลาดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นอยู่กับสภาพอีกทีนึงฉะนั้นแล้วราคาจะถูกจะแพงเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพรถปีรถนะครับด้วยเหมือนกันเพราะบางคันมีถูกมีแพงมันก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือคำว่าถูกคำว่าแพงเนี่ยคือไม่ได้ถูกจนเกินไปกว่าท้องตลาดหรือไม่ได้แพงจนเกินไปกว่าท้องตลาดนะครับฉะนั้นแล้วความเหมาะสมที่เราซื้อมาแล้วก็ตั้งราคาขายเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่ถูกไม่แพง นะครับไม่ถูกไม่แพงอยู่บนความพอดีแน่นอนเพราะเรามีราคากลางมีเว็บไซต์มีราคาตลาดซึ่งทุกวันนี้มันมันมีหลายๆที่ที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลได้เหมือนกับเรานี่แหละเราเป็นพ่อค้าเราก็เข้าถึงได้ลูกค้าเองก็เข้าถึงได้แล้วก็เชื่อว่าลูกค้าเองก็เช็คได้เหมือนกันกับที่เราเช็ค เพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีต้นทุนที่ต้องจ่ายผมก็เลยเช็คไว้ว่าลูกค้าถ้ามาซื้อรถกับผมเนี่ยผมอาจจะส่งให้หลังไมค์นะ ส่งให้ส่งให้หลังไมค์คือหมายถึงว่าส่งกันเป็นส่วนส่วนบุคคลอาจจะไม่ต้องออกมาสาธารณชนแบบนี้ออกมาในช่องแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับแต่เราจะซื้อขายจริงๆผมก็สามารถส่งข้อมูลที่ผมเช็คมาให้ได้ลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เช็คเองมาแล้วจบนะครับจ่ายแค่เงินผมจ่ายแค่ตัวรถของผมเนี่ยอาจจะซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้นะครับอาจจะดาวซื้อดาวซื้อผ่อนก็ผมมีไฟแนนซ์รับรองให้ทั่วประเทศ นี่คือ ที่เรากล้าการันตีเพราะว่าเราคัดตาม step ของเราอยู่แล้ว นะครับดูรถตรวจสภาพรถลองขับเช็คประวัตินะครับเช็คไมล์เช็คต้น เก็บงานเช็คความพร้อมก่อนที่จะมาตั้งขายประกาศราคาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามใน TikTok แล้วก็ YouTube ประมาณนี้ซึ่งกระบวนการก็จะเสร็จสิ้นอยู่ประมาณนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามนะครับใครที่ต้องการเล่นหาหรืออยากจะได้รถมือสองคุณภาพแบบไม่ต้องวัดดวงนะครับรถมือสองคุณภาพราคายุติธรรมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เรากล้าการันตีนะครับถ้ารถผ่านมือเราการันตีให้ทุกคันลูกค้าซื้อแล้วสบายใจแน่นอนคลิปนี้ฝากติดตามทุกช่องทาง TikTok YouTube Facebook ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์และก็ส.ศักดาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ